สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทั้ง 18 ท่านที่ไว้ใจและสั่งซื้อชุด OMAKASE กันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ โปรเจกต์นี้ถือว่าเป็น OMAKASE ชุดแรกของแบรนด์ ก่อนอื่นผมขออธิบายเกี่ยวกับคอนเซปต์ของ PW OMAKASE กันก่อนนะครับ OMAKASE ไม่ใช่กล่องสุ่ม นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่เรารวบรวมอยู่ในชุดนี้มีความพิเศษและแตกต่างจากการผลิตทั่วไป ถือว่าเป็นชุดที่มีความพิเศษมากๆ ผลิตเพียงแค่ 18 ชุดเท่านั้น พวกเราตั้งใจออกแบบและผลิตอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันเราก็เสิร์ฟในปริมาณแบบจุกๆ เพื่อตอบแทนความไว้วางใจที่ทุกท่านมอบให้ด้วยครับ เริ่มต้นเสิร์ฟแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยเสื้อยืด Wear More What Less ที่ผลิตในเวอร์ชั่นพิเศษ มีเพียง 18 ตัวเท่านั้น สกรีนด้วยสีฟ้าและน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีประจำของแบรนด์ PIGER WORKS เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยและเริ่มต้นเล่าเรื่องครับ ฟ้าและน้ำเงินคือสีประจำแบรนด์ของ PIGER WORKS ใน OMAKASE ครั้งแรกนี้ เราจึงเลือกผ้าที่มีคาแรคเตอร์สีฟ้าและน้ำเงินมาใช้ นั่นคือผืนผ้ารหัส 1677 IPW ด้ายยืนสี Dark Indigo ด้ายพุ่งสีฟ้าเข้มในเฉดที่เรียกว่า Piger Blue นำมาตัดเย็บกางเกงยีนส์ในรูปแบบและสีด้ายพิเศษ เดินลาย PW ด้วยอาร์คซ่อนที่กระเป๋าหลังด้านซ้าย พร้อมปักอักษร PW OMAKASE ที่กระเป๋าหลังด้านขวา และเพิ่มความแตกต่างด้วยการเย็บด้วยสีเทาทั้งตัว สำหรับป้ายหนังเราใช้หนังฟอกฝาดนำเข้าจากโรงงานโตชิกิที่ประเทศญี่ปุ่นนำมาย้อมด้วยสีที่ผสมขึ้นมาเอง รวบรวมระหว่างสีฟ้าและน้ำเงิน เพื่อให้ได้เฉดสีที่ต้องการ โดยผมจะทำการย้อม ตัดและขัดแต่งด้วยมือเองทุกขั้นตอน ผ้ากระเป๋าและผ้ารองแซมด้านในทั้งหมดใช้ผ้าสีเทาเพื่อให้เกิดความกลมกล่อมและเข้ากับด้ายเย็บอย่างลงตัว เชิญทานได้แล้วครับ แล้วก็มาต่อที่ไอเทมต่อไปกันนะครับ ผมอยากให้ทุกๆท่านที่สั่งซื้อ OMAKASE ครอสนี้ได้ใส่กางเกง PIGER WORKS ในหลายๆวัน ทั้งวันทำงานและวันหยุด บางท่านไม่สามารถใส่ยีนได้ จำเป็นต้องใส่กางเกงผ้าไปทำงาน เราจึงนำเสนอผ้าในรหัสเดียวกัน นั่นคือ 1677 IPW นำมาผลิตในอีกรูปแบบ นั่นคือกางเกงชิโน่ ตัดเย็บด้วยด้ายสีเทาเข้ม ทำให้สีด้ายดูกลมกลืน รูปแบบของกางเกงดูสุภาพมากขึ้น พร้อมปักอักษร PW OMAKASE เพื่อความแตกต่างของรุ่นนี้ ผ้ากระเป๋าและกระดุมใช้วัสดุเดียวกันกับเวอร์ชั่นที่ผลิตเป็นกางเกงยีนส์ถือว่าเป็นกางเกงคู่แฝดกับยีนส์กับชิโน่ที่เราผลิตมาไว้ใช้สลับกันอย่างลงตัวครับ เชิญทานคอร์สต่อไปได้เลยครับ สำหรับของหวานสุดท้ายก่อนจบ OMAKASE นี้ด้วยกระเป๋า tote bag ที่ผลิตจากผ้ายีนส์เสริมด้วยผ้ากระเป๋าทรงเดียวกับกระเป๋าหลังของกางเกงยีนส์พร้อมปักอักษร PW OMAKASE เพื่อยืนยันว่าทุกขั้นตอนในคอร์ส OMAKASE นี้ถูกออกแบบและผลิตขึ้นด้วยวาระเดียวกันอย่างลงตัว สุดท้ายนี้ผมโอ โอภาสพงษ์ทองนุชรู้สึกขอบคุณและประทับใจทั้ง 18 ท่านที่ไว้ใจและมอบโอกาสในการทำ OMAKASE ชุดนี้ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ขอบคุณจากใจจริงๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับ